สวัสดียามสายครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่ช่องสวนบ้านรักครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายอัปเดตวิธีแก้ปัญหาเรื่องมดเจาะผลไม้นะครับ เจาะลิ้นจี่ของเราได้ผลครับ แต่แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดพ่นก็ยังมีมดหลงเหลืออยู่บ้าง นิดหน่อย ก็คือน้อยกว่าเมื่อวานเยอะครับ น้อยลงกว่าเมื่อวานเยอะเมื่อวานนี้ไต่เต็มต้นเต็มลูก ลิ้นจี่เราเลย เต็มลูกเต็มไอ้เกาะตามช่อลิ้นจี่ตามเนี่ยแต่ว่าวันนี้ก็ยังพอมีเหลือตัวอยู่บ้างครับยังเดินอยู่แต่ห่างๆก็ถือว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจครับถึงแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่อย่างลูกนี้ก็ยังก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ยังโดนอยู่ แต่ว่าถ้าเทียบ ถ้าเทียบไอปริมาณตัวมดแล้วน้อยลงมากครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งอยู่นี่ครับ ที่เรามาวางน้ำตาลล่อนะครับ วางน้ำตาลปี๊บล่อให้มดกิน จะได้ลดปัญหามดขึ้นมากินต้นลิ้นจี่กินลูกลิ้นจี่เนี่ยครับเต็มเลยเขาก็จะมากินน้ำตาลแทนนะครับ ก็มันก็แก้ปัญหาได้ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดพ่นไม่ได้ฆ่าเขา มันก็จะแค่ทุเลาปัญหาลง ที่เหลือก็พอให้ได้กินครับต่อไปเราก็จะมาดูตรงโคนต้นที่เราทากาวไว้นะครับ ก็มีมดบ้างครับ พวกที่ยังอยู่บนต้นก็ยังลงไม่ได้ก็มีครับบางตัวก็กระโดดลงมาส่วนพวกข้างล่างก็ไม่ขึ้นแล้วครับ ไม่ค่อยมีตัวขึ้นแล้วก็ไปกินน้ำตาลแทน เดี๋ยวเขาก็หาวิธีลงของเขาได้ครับ ที่เราแก้ปัญหาได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า เรามีกิ่งหม่อนไอ้กิ่งลิ้นจี่กิ่งอะไรของเราที่มันมันแตะกับพื้นอยู่นะครับเราไม่ได้ทากาวหมดมดมันก็ยังไต่ขึ้นไต่ลงได้แบบนั้นนะซึ่งกาวมันก็หมดพอดีเพราะว่ากาวมันเหลือนิดเดียวแต่ถ้าถามว่าผมพอใจไหมผมพอใจครับ แก้ปัญหาได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าช่วยลดช่วยทุเลาลงครับทีนี้ลิ้นจี่ของเราก็น่าจะเหลือลูกสุกลูกสมบูรณ์ให้ได้กินบ้างนี่อย่างลูกนี้นะครับแต่ก่อนก็เคยโดนเจาะเนี่ยวันนี้ก็ไม่โดนแล้วครับถ้าเขาเจาะลูกไหนเขาก็จะมาเจาะอยู่เรื่อยๆเลยครับเนี่ยเป็นรูโดนเจาะโดนเยอะครับเสียดายที่แก้ปัญหาช้าไปหน่อยนึงนะครับแก้ปัญหาช้าไปคิดไม่ออก ก็ยังก็ยังมีตัวเดินห่างๆบ้างครับบางๆตัวหนึ่งสองตัว แต่ถ้าเป็นเมื่อวานนี้ เดินกันเต็มต้นเลยครับลืมลืมขนกันขึ้นมา ต้นนี้ออกดอกก่อนเพื่อนครับกำลังจะสุกแล้ว ลูกเต่งตึงสมบูรณ์ สรุปวิธีการแก้ปัญหามดขึ้นเจาะ ลูกลิ้นจี่ของผมก็ สำหรับผมนะครับได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ถึงแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ได้ผลที่น่าพอใจเราล่อมดให้มากินน้ำตาลได้แล้วก็ป้องกันมดขึ้นบนต้นลิ้นจี่ได้ประมาณหนึ่งลดปริมาณมดที่จะขึ้นไปเจาะลูกลิ้นจี่ลงนะครับทุเลาปัญหาลงไป ส่วนเพื่อนๆท่านไหนจะลองใช้วิธีนี้ก็ไปปรับแก้เอาเองนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันก็ บางอย่างก็ลืมนึกลืมคิดให้รอบคอบไป อย่างเช่นน่าจะใช้ถุงพลาสติกหรือหาอะไรมาห่อโคนต้นก่อนแล้วค่อยทากาวนะครับจะทำให้กาวเหนียวกว่านี้ น่าจะน่าจะกันมดได้ดีกว่านี้แล้วก็แต่งกิ่งโคนต้น หรือกำจัดวัชพืชโคนต้นให้สะอาดก่อนนะครับมดเขาจะได้ไม่มีสะพานทางเดินขึ้นบนต้น ลิ้นจี่ สำหรับผมผมก็พอใจนะครับ มันก็ได้ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงฉีดพ่น ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ